นิทานเรื่องขนมเค้ก นี่คือเด็กชายอ้ำ ชอบกินขนมเค้กมาก วันหนึ่ง อ้ำกลับจากโรงเรียน เห็นขนมเค้กวางอยู่ที่โต๊ะ ที่ใช้เตรียมปลูกผักของคุณแม่ อ้ำแปลกใจ ทำไมขนมเค้กมาวางที่โต๊ะตัวนี้ ไม่วางที่โต๊ะในห้องครัว คุณแม่ก็ไม่อยู่ และขนมเค้กก็เป็นของโปรดของอ้ำด้วย คุณแม่ไม่อยู่ไม่มีใครอยู่เลย ขนมเค้กเป็นของโปรดของเรา ถ้าอย่างนั้น เราขอกินเลยแล้วกัน คุณแม่อาจจะเตรียมไว้ให้เราก็ได้นะเนี่ย อ้ำจึงลงมือกินขนมเค้กอย่างเอร็ดอร่อย จนขนมเค้กนั้นหมด ในเวลาต่อมา คุณแม่กลับจากซื้อของที่ตลาด เห็นอ้ำกินขนมเค้กจนหมดก็ตกใจ อ้ำ ขนมเค้กที่หนูกิน มันหมดอายุแล้วนะลูก แม่กำลังจะเตรียมเอาไว้ไปให้นก เหรอครับคุณแม่ผมไม่รู้ ถ้าไม่รู้ หนูจะต้องถามคุณแม่ก่อนนะครับ และถ้าเห็นขนมเค้กของโปรดของหนู หนูก็ต้องมีความอดทน และอีกอย่างหนึ่งขนมเค้กที่หมดอายุเนี่ย เมื่อรับประทานเข้าไป มันจะทำให้เราท้องเสียได้นะครับ เหรอครับคุณแม่ คืนนั้น อ้ำปวดท้อง และท้องเสีย ผมปวดท้องจังเลยครับคุณแม่ คุณแม่จึงพาอ้ำไปพบแพทย์ แพทย์ตรวจอาการแล้ว ให้ความเห็นว่าต้องให้น้ำเกลือ และก็ต้องให้นอนพักผ่อนที่โรงพยาบาลสองวัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราจะต้องมีความอดทน เพื่อที่จะรอถามผู้ใหญ่เสียก่อน อย่าตัดสินใจเอง ถ้าหากตัดสินใจไปแล้วอาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้ ขอบคุณค่ะ